สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วก็คุณอยู่กับผม DwanSwan เกมมิ่ง วันนี้คุณอยู่ใน Roblox map ที่มีชื่อว่า Evade เนี่ยนะวันนี้ผมจะทำการเล่น map Evade นะซึ่งไม่ใช่การเล่นธรรมดาแล้วนะวันนี้เราจะมาเล่นในโหมดที่มีชื่อว่าทีมเนี่ยทุกคนนะซึ่ง จะแบ่งออกเป็นสองทีมนะคือสีน้ำเงินกับสีแดงนะคนนะสองทีมนี้และทั้งสองทีมนี้นะครับผมนะต้องมาทำการแข่งการเอาตัวรอดกันเองนะซึ่งทีมไหนที่มีผู้เล่นเยอะที่สุดก่อนจบเกมเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะไปทุกคนนะ ซึ่งเราสามารถจะกลั่นแกล้งทีมฝั่งตรงข้ามได้นะไม่ว่าจะเป็นการวางกับระเบิดระเบิดใส่หน้าเขาแล้วก็วางกำแพงบาเรียอัดหน้าเขาทุกคนประมาณนั้นนะแล้วก็ป้องกันไม่ให้เขาชุบกันนะ <laughs> เป็นอะไรที่ปวดมากทุกคนนะโหมดนี้นะหรือว่าสนุกมากโอเค จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยครับผม โอ้ยครับมาตอนนี้เหมือนผมจะอยู่สีแดงนะ โอเค ซึ่ง ยังเหลือเพื่อนที่เป็นสีน้ำเงินอยู่แปดคนนะตอนนี้ ซึ่งเราต้องระวังกับระเบิดหน่อยนะ โอเคโอเค ต้องหาสีน้ำเงินก่อนโอ้ มีแต่สีแดงแฮะ สีน้ำเงินเขาไปอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่นี่ตรงนี้ สีน้ำเงิน ชึบ เอาเลยก็ได้ ตุ้ม นั่นไงฮะเรียบร้อย <laughs> เอาจบเลย โอ้ยครับมา ด่านต่อไปนะเป็นด่านห้องสมุดนั่นเองนะ โอเคมาดูกันว่าตานี้ ทีมผมจะชนะหรือเปล่าที่ผมเป็นสีแดงนะ นี่ สีแดงจงเจริญ <laughs> สีแดงจงชนะ เราต้องการกำจัดทุกคนนะผู้เล่นที่เป็นสีน้ำเงินนะนั่นคือผู้เล่นที่ไม่มีจุดบนหัวนะอย่างเช่นคนนี้ ที่กำลัง เฮ้ย ไปโดนมัน <laughs> ตุ๊บนั่นไงโดนละสอง double kill เออเอาอีก ไม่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  อุ้ยเขาชุบกันน่ะ อ่าเหมือนจะโดนแล้วเขาบนเหมือนจะโดน อุ้ยไปก่อนไปก่อน โอเคโอเคนี่เบคอนคนนี้ อืมผมว่าต้องขังนะ ไปช่วยเพื่อนก่อนฮะ ปึ๊บ เอามาแล้วมาแล้ว เน็กบอลมาเน็กบอลมาโอเคเพื่อนมา ปึ๊บ โอเค แหม จะอุ้มไปไหนเหรอ <laughs> ทุกคนเจอละเจอเหยื่อละสีน้ำเงินสีน้ำเงินจะชุบกัน อืมมาชุบกันยังไงเหรอ ตุบ <laughs> เอาละสีน้ำเงินเพิ่มขึ้นมาละ ตอนนี้สีน้ำเงินเยอะกว่าสีแดงแล้วทุกคนนะเหมือนจะมีผู้เล่นเพิ่งเข้ามานะ โอเค บนนี้มันเวลาเยอะทุกคนนะ เอาละ ตอนนี้มันจะมีสีน้ำเงินนะตอนนี้ เฮ้ย อยากได้ special round random จังเลยทุกคนนะมันจะ random นะ special round นั้นอยากเจอจังเลย แล้วก็เหมือนเราจะ โอ้ยเดินผ่านไม่ได้ มันเป็นกำแพงของฝั่งสีน้ำเงินนะเขาวางไว้ เราเป็นสีแดงแล้วก็ผ่านไม่ได้เนาะเป็นกำแพงของเขา เราก็เป็นศัตรูกันนั่นแหละ <laughs> เอาละ เหมือนข้างล่างนี่สีน้ำเงินจะโดนหรือเปล่านะเฮ้ยมีสีแดงด้วยหนึ่งคน ไปสีแดง อ๋อมีคนอุ้มไปแล้วฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสีแดงแดงเราช่วยกันเราสามัคคีโอเคตอนนี้สีน้ำเงินเหลืออยู่สี่คนฮะ เอาละมาสีแดง จงชนะ จงมีชัย สีแดงจงมีชัย <laughs> อ้าว อ๋อเหมือนสีเราจะวางระเบิดใส่ฝั่งเขาด้วยแฮะ ไม่ได้มีกับผมนะที่คอยวางระเบิดใส่เขา เออเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมนี่นี่คนนี้คนนี้คนนะเขาพยายามจะหาเพื่อนนะสิบสีน้ำเงิน แต่ไม่มีหรอกเพื่อนของนายนะ ไม่นะก็ชุบกันแล้วทุกคน ไม่ โอ้ยเตือนเสียดายผมไม่มีกับระเบิดนะเหลืออยู่ห้าคนนะสีน้ำเงินตอนนี้ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ที่ผมได้ชนะแหละ โอเคฮะมาครั้งนี้ผมว่า รอแบบว่าจะท้ายเกมนะแบบว่าคนเริ่มน้อยนะแบบว่าสีฝั่งตรงข้ามเริ่มน้อยนะก็พอเขาชุบกันก็วางกับระเบิดใส่เลยประมาณนั้น <laughs> หรือว่าจะเป็นยังไงทุกคนนะโอเคต้องรอแบบว่าท้ายๆเกมนะผมจะวางกับระเบิดนะท้ายๆเกม โอเคมาเริ่มละอันนี้ก็เป็นตาที่สองนะ ซึ่งผมก็ต้องระวังกับระเบิดฝั่งเขาด้วย โอเคตอนนี้ผมยังไม่ค่อยอยากวางเท่าไหร่นะกับระเบิดต้องวางแบบว่าท้ายเกมนะทุกคน เอาละ อ่ะอันนี้บาเรียของฝั่งเรานะทะลุได้ แต่ฝั่งเขาทะลุไม่ได้นะ อืมตอนนี้ก็สูสีฮะสีแดงสิบเอ็ดคนสีน้ำเงินสิบสาม สิบสี่เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> สีน้ำเงินเริ่มจะเยอะเกินไปแล้วนะ ทีนี้ต้องจัดการซะหน่อย เฮ้ยแต่เหมือน สีแดงจะรอบนี้สีแดงไม่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เฮ้ยแต่มีสีน้ำเงินล้มอยู่นะตรงนี้โอ้ lobster lobster อืม lobster จบแล้วจบผม จบแล้วเขาเร็ว เร็วอ้าวไปละไป โอ้โหดูดูดูกันจูกันจูจู อุ้ย เด็กบอดก็มากองกันตรงนี้นะ โอเคเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนไปเลยนั่นแหละ เพราะว่าตานี่สีแดงน่าจะแพ้หรือเปล่า โอ้โหแล้วสีน้ำเงินวิ่งชิวๆฮะ สีแดงล้มกันเต็มอะ สีแดง แดงเอื้อตาย เยี่ยมเลยโอเคทุกคนมารอบที่สามแล้วนะเมื่อกี้ตาย โอเคครั้งนี้ผมเอาดีซอยมาด้วยนะฮะ นี่ วีรู้ฮะคนนี้ <laughs> คนนี้รู้คนนี้รู้ อ่ามีการพังระเบิดอ่าแต่ก็โดนเพื่อนใช่ไหมน่ะหรือเปล่า มีการพังระเบิดกันนะ มาแล้วมามาริโอมาแล้วนะมาริโอมาแล้วนะ <laughs> โดนทุกคนนะอุ้ยเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวคนนะฝั่งเขาล้มนะ เฮ้ยมันจะเป็นคนไทยใช่ไหมนะ แล้วก็ฝั่งแล้วคนนี้อ๋อเบคอน โอเค ไปไป โดนหน่อย เอ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทหารเพื่อนเพื่อนจะลอกมาเพื่อน โอเคกินก่อน ไป โดดโคตรสูง ปุ๊บปุ๊บชุบอย่างรวดเร็ว ปุ๊บปุ๊บ อืมโคตรเร็วฮะเป็นไงชุบเรียบร้อยฮะเสร็จหมดแล้ว โอเคไปสีแดงต้องชนะ อุ้ยชุบเร็วว่ะคนนี้ เฮ้ยชุบเร็วงั้นเลยเออเพื่อนนายวิ่งไปโดนเองนั่นน่ะ เอาตายแล้วทุกคนนะเพื่อนตายเรียบร้อยฮะ เสียใจด้วยเพื่อน เพื่อนเขาอุตส่าห์ชุบนะแต่เขาวิ่งไปโดนกับระเบิดอะคนนั้นอะคนที่ถูกชุบอะ โอเคไปเอาตายแล้ว โอเคไม่เป็นไรโอเคตอนนี้ก็สูสีนะ สีแดง โอ้โห ตอนนี้สีแดงเหลืออยู่หกคนนะ คนนี้ผมชุบเอง ไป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  โอเคโอเคโอเค อืมเน็กบอท เยอะฮะเพราะว่าเป็นโหมดเออแปลว่า special round นะเป็น ว่าปัญหาสองทางเฮ้ยตัวนี้สีน้ำเงินเหลือหนึ่งคนนะ เดี๋ยวนะว่าสีแดงชนะ สีแดงชนะแน่ๆสีน้ำเงินอยู่ไหนอีกคนหนึ่งอ่ะ อืมมันจะล้มหมดแล้วไหม สีน้ำเงินเหลืออีกคนเดียวนะคนนี้ปะไม่ใช่ ต้องหาคนนั้นแล้วก็วางกับระเบิดใส่เขา อืม อ๋อนี่นี่นี่ ใช่ไหมใช่ไหมนี่นี่คนนี้คนนี้โดนแน่นายโดนฉันแน่ อืมจุกจุกก็จุกดูดูกันนะดูการจุกเขา อืมจุกกับเรา โดนแน่ โดนแน่นะคนนั้นคนนั้นไปแล้วไปแล้ว ผมว่าไม่น่ารอดนะ ถูกไหม อืม เขาจุกเก็บเป็นหมดทุกคนคนนี้เพื่อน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 ก็จะเอาเหมือนกันนะ เหลือคนเดียวนะเสียเงินทุกคนนะคนนี้เองนะ เขาจะจุกเก่งด้วยนะคนนี้อืม โอ้โหโอ้โหตายตายตายผมตายโอ้โหโอ้กินก่อนกินก่อน กินก่อนไปไปไปโอ้ย โอเค เมื่อกี้เขาไปไหนละอยู่ข้างล่างใช่ไหม หรือเปล่าเอ้าหายไปละ เดี๋ยวรอไปก่อนรอไปก่อนมันเยอะเกินไปแล้ว <laughs> เด็กบอทเยอะเกิน อื้อหือคนเดียวอื้อหือเอาเรียบร้อยฮะล้มแล้วจบแล้วทุกคน ชนะฮะสีแดงเป็นไง ชนะแล้ว <laughs> โอ้ยครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับการ เล่นโหมดทีมทุกคนในครั้งนี้นะสำหรับ Evade ก็เป็นอะไรที่สนุกดีทุกคนนะ ได้ฆ่าทีมฝั่งตรงข้ามวะน่าสนุกดีฮะ ก็วันนี้ละกันก็สำหรับคลิปนี้นะก็ใครชอบผมก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปทุกคนนะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยทุกคนนะ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย